กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านห้วยทราย ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เดิมทีเป็นการรวมกลุ่มของแม่บ้าน เวลาว่างก็มาเรียนรู้การเย็บปักถักร้อยจากการทำใช้กันเอง ต่อมาได้ขอความช่วยเหลือจากส่วนราชการ เข้ามาฝึกทักษะเพิ่มความรู้ และได้พัฒนาผลิตภัณฑ์มาใช้เส้นใยกัญชง เช่น ถักเสื้อ หมวก กระเป๋า โดยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ย้อมสี
แรกเริ่มก็คือเป็นกลุ่มแม่บ้านธรรมดาเนี่ยว่างจากการทำนาหมู่เฮาก็จะมารวมตัวกันทำงานเปิ้นฮ้องว่าอันเป็นงานอย่างหางานอดิเรกงานเสริมเนาะสมาชิกเนี่ยนะเจ้าเฮาอ่ะฮื้อลงหุ้น ตามสหกรณ์เฮาได้มาจัดตั้งฮื้อแล้วก็สมาชิกที่แตกออกไปเนี่ยก็คือว่าที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ทุกวันเนี่ยเฮามีตึง แม่หญิงมีตึงป้าจายมีทั้งละออนละออนนี่เขาสอนให้เขาใช้วิธีหยอดกระปุกพอถึงปีเนี่ยละออนก็จะทุบกระปุกแล้วเอามาลงหุ้นกับเฮาความรู้ที่อยู่ในกลุ่มเขานี่ก็คือจากแม่สอนลูกจากเพื่อนสอนเพื่อนจากพี่สอนน้อง ป้าสอนหลานแกคนที่อยู่ต่อๆกันสอนอย่างเดี๋ยวนี้ก็มีหลายหลายหลายสมาชิกหลายคนอยู่ที่สอนหมูเนี่ยให้ลูกให้หลานไว้
คุณสมบัติของใยกัญชง คือดูดสารพิษออกจากร่างกาย ใส่แล้วเพิ่มความอบอุ่นและเย็นสบาย ลูกค้ามีทั้งฝรั่ง ญี่ปุ่น และคนไทย การดูแลซักก็ไม่ยาก ซึ่งจากการศึกษาค้นคว้าที่ผ่านมาพบว่าเส้นใยกัญชง ถือเป็นเส้นใยที่มีคุณภาพสูง มีความยืดหยุ่นแข็งแรง และทนทานสูง สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการทำผลิตภัณฑ์จากเส้นใยได้มากกว่า 5,000 ชนิด ปัจจุบันมีการนำเส้นใยกัญชงมาใช้2ประเภทด้วยกันคือ ใช้ทำเสื้อผ้าและทำเยื่อกระดาษ
ตอนเนี้ยใยกัญชงอ่ะบ้านเฮามันยังปลูกมาได้ ป้าก็ต้องซื้อในตลาด พอเราไปซื้อเส้นใยมาเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาส่งให้คนกิ้ง พอกิ้งเสร็จเนี่ย ก็จะต้องส่งไปให้คนถัก ตามกระบวนการของเขากระบวนการของเขานี่ยังถักโครเชต์นี่นะเจ้าเขาจะมีหมวกมีกระเป๋า ที่เป็นงานถักพอได้มาเป็นก้อนกลมๆเขาก็จะส่งให้คนถัก วิธีจ่ายงานเขาก็ชั่งเป็นกิโล พอส่งไปตัวนี้ ส่งไปทำกระเป๋า คนทำกระเป๋า ส่งกระเป๋ากลับมาเขาจะต้องเอากระเป๋าไปซับใน แต่ถ้าคนถักเสื้อเสื้อออกมาปิดผืนแล้ว เขาจะต้องส่งให้คนเย็บ โดยมีป้าพวงเพชรเป็นคนเย็บ เจ้าป้าจะเป็นคนเย็บ ทุกอย่างเขาจะเย็บมือ พอส่งไปถักเสื้อเขาก็จะถักเสื้อ เสื้อนี่เขาก็จะทำเสื้อที่มันขายได้ เสื้อง่าย ๆ ก็คือเสื้อคอกลมแขนยาว คอกลมแขนสั้น เสื้อแขนกุด สินค้าที่เขาขายดีก็คือประเภทหมวกตัว เพราะว่าหมวกอ่ะกันแสง UV กัน PM 2.5 เขาก็จะมีหมวกหลากหลายรูปแบบ แล้วเสื้อผ้าอย่างที่เสื้อผ้าที่ป้าทำเนี่ยที่ขายง่าย ๆ อย่างตัวนี้ ตัวนี้เขาใช้ย้อมสีเคมี แล้วก็เสื้อหมูเนี่ยป้าก็ ทำได้หลากหลายไปเรื่อยๆแยกกับเจ้า แล้วก็อันที่ขายง่าย ๆ ก็คือเขาก็จะเป็นเสื้อที่ขายได้ตลอดเวลาก็คือเสื้อ คอกลมแขนกุด เพราะว่าฝรั่งอ่ะ ก็จะใส่กันง่าย ๆ จะเอะบ่ได้ว่าจะต้องใส่นักจะใดเนาะแต่ถ้าว่าเป็นบางคนชอบแฟชั่นอันนี้เป็นเสื้อครอปเสื้อน้อยกำลังฮิตนะเจ้า
ด้านอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์เส้นใยกัญชงมากกว่า 5 ปีขึ้นไป การทำความสะอาดควรซักด้วยมือ ปัจจุบันมีสินค้านับร้อยรายการ เช่น เสื้อ หมวก กระเป๋า ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ หมอนสุขภาพ ราคาเริ่มต้นที่ชิ้นละ 10 กว่าบาท ถึงสูงสุดถึงหลักหมื่นบาท
ป้าขอบคุณตังสันนิบาตสหกรณ์นะเจ้า ที่นำนักศึกษามาดูงานบ้านป้า จนมาดูงานเซตป้าก็ให้ความรู้กับนักศึกษากลับไป และจนป้าได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วม อบรมออนไลน์ตอนแรกก็คือรับคัดเลือกสตรีนั่นแหละ แต่เราไม่ได้ไปอบรมร่วมกันก็กลายเป็นอบรมออนไลน์นะเจ้าจนจบหลักสูตรนะเจ้า แล้วก็ได้ใบประกาศนี้มานะเจ้า เป็นที่ภูมิใจเหมือนกันนะเจ้าว่า โอ้บอกคิดว่าโอ้ตัวป้าอยู่เหียบ้านนอกจัดไก่ป้าก็ได้อบรม และผลออกมาก็คือเนี่ยให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำให้ชีวิตป้าเนี่ยป้าก็คิดได้ว่า เออ มันก็ดีขึ้น และใบซิลิเกตเนี่ยก็เนี่ยให้ป้า ได้เข้าร่วมงานนะเจ้าร่วมงานกับ สถาบันอื่น หรือว่ากลุ่มอื่นนะเจ้า เจ้าป้าขอขอบคุณนักๆแล้วก็ฝากขอบคุณตังหัวหน้าเฮาตัวเจ้า
หากสนใจติดต่อผลิตภัณฑ์จากใยกัญชง กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านห้วยทราย โทร 081-289-4744